สวัสดีเธอจ้าสวัสดี ชื่นชีวียิ้มแย้มแจ่มใส มาพบกันวันนี้แสนดีใจ รื่นเริงไปร้องรำให้สำราญ สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคน วันนี้มาพบกับคุณครู Yok นะคะ วันนี้นะคะคุณครูมีกิจกรรมดีๆ สนุกๆมาให้เด็กๆได้ร่วมกิจกรรมกันด้วยค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปทำกิจกรรมกันนะคะ คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆได้ร้องตามกันด้วยค่ะ เด็กๆพร้อมกันหรือยังเอ่ย ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ งั้นเราไปฟังเพลงพร้อมๆกันเลยค่ะ ไปกันเลย
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1ถึง20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1ถึง20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม เร็วขึ้นอีกหน่อยสิ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20นี่คือตัวเลข1ถึง20เรามาร้องพร้อมกันดีไหม
เย้ สนุกจังเลย
Hi, kids. Let's all count from 1 to 20. We'll count from 1 to 20 three times, and each time we'll count faster.
Count, count, count with me. Count with me from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Great job, kids! Let's count again faster.
Count, count, count with me. Count with me from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Outstanding! Let's count again even faster.
Count, count, count with me. Count with me from 1 to 20. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่เด็กๆได้ฟังเพลงกันแล้ว พอจะทราบกันไหมคะว่าวันนี้เราจะมาทำกิจกรรมอะไรกัน เก่งมากค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาทำกิจกรรมเกี่ยวกับคณิตศาสตร์เรื่องการนับเลขนั่นเองค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปนับเลขกันหรือยังคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ งั้นเราไปทำกิจกรรมพร้อมๆกันเลยค่ะ เอาละค่ะเด็กๆ เราจะมานับเลขไปพร้อมๆกันนะคะ 1 one 2 two ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆ 3 three อันนี้นะคะ 4 four 5 five 6 six 7 ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ seven 8 eight 9 nine 10 ภาษาอังกฤษคืออะไรคะ ถูกต้องค่ะ ten แล้วอันนี้ล่ะคะเด็กๆ 11 ใช่ไหมคะ แล้วภาษาอังกฤษล่ะคะ 11 12 12 13 13 14 14 อันนี้คือเลขอะไรคะ 15 ภาษาอังกฤษล่ะคะ 15 16 16 17 17 อันนี้ล่ะคะ 18 ภาษาอังกฤษคืออะไรเอ่ย 18 19 19 20 คืออะไรคะเด็กๆ 20 ต่อไปนะคะ เราไปนับเลขฐาน 5 กับฐาน 10 กันค่ะ ไปกันเลย ต่อไปนะคะ เราจะมานับเลขฐาน 5 กับฐาน 10 กันนะคะเด็กๆ เราจะนับไปพร้อมๆกันเลยนะคะ อันนี้คือเลขอะไรคะเด็กๆ 5 ภาษาอังกฤษล่ะคะ five 10 10 15 15 20 20 25 25 30 30 อันนี้คืออะไรคะ 35 35 ต่อไปคืออะไรคะเด็กๆ 40 40 45 45 ต่อไปคืออะไรคะ 50 50 และ 55 อะไรคะเด็กๆ 55 ก็จบแล้วนะคะกับกิจกรรมนับเลข เด็กๆสนุกกันไหมคะ แล้วเด็กๆได้นับเลขกันไหมเอ่ย เก่งกันมากค่ะเด็กๆ เด็กๆอย่าลืมไปนับเลขกันบ่อยๆนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ คุณครู Yok ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีแล้วพบกันใหม่ ได้เวลาต้องขอลาจากไป พบกันใหม่ในวันหน้า สวัสดีลาก่อน บ๊ายบายค่ะเด็กๆ